สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กนะคะ วันนี้ป้าโมนาก็มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะคะเนาะ ก็ขอขอบคุณนะคะ สมาคมลูกครึ่งไทยเดนมาร์ก เขยสะใภ้เดนมาร์กนะคะ ขอบคุณกลุ่มนะคะ ขอบคุณกลุ่มที่มีเรื่องราวหลายๆเรื่องหลายๆคนหลายๆเหตุการณ์เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ วันนี้ป้าโมนาก็ขอเสนอเรื่องราวของน้องคนหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นวิทยาทานหรือว่าเพื่อเป็นความรู้ก่อนที่เราจะตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่ลองไม่รู้ต้องดูและศึกษาเองละสำหรับชีวิตคู่นะคะเนาะ ขอเสนอเรื่องเลยนะคะเนาะ พี่ๆคะ น้องคบกับแฟนชาวเดนมาร์กเกือบปีแล้วค่ะ เรามีแผนกำลังจะแต่งงานกัน พอดีเห็นพี่ๆหลายๆคนหย่าร้างกันบ่อยมาก ส่วนใหญ่ปัญหาอะไรบ้างคะที่เกิดขึ้นระหว่างผู้ชายเดนมาร์กกับสาวไทย ขอขอบคุณคำแนะนำล่วงหน้าน้องเขาก็เขียนไว้นะคะ ทำไมเขาเบื่อหน่าย หรือว่ามักง่ายเร็วขนาดนั้น อันนี้ก็คือน้องเขาเขียนแล้วก็อยากสอบถามนะคะ ก็เขียนเป็นหัวข้อมานะคะ ก็มีหลายๆคนเพื่อนๆพี่ๆเข้ามาตอบนะคะเนาะ อย่างเช่นข้อความที่1นะคะ บางคนก็บอกว่ามีการเล่นชู้หรือว่าเจอผู้ชายใหม่ อันนี้ก็อาจจะพูดถึงผู้หญิงนะคะ ที่หย่าร้างกันนะคะเนาะ นิสัยเข้ากันไม่ได้ ผู้ชายอายุอาจจะมากกว่ากันเยอะนะคะ อันนี้ก็คนไหนที่ทำใจเกี่ยวกับผู้ชายที่อายุมากกว่ากันเยอะก็คือผู้ชายอายุสูงอายุเยอะกว่า ถ้าเรารับไม่ได้เราไม่ต้องมาแต่งงานกับเขานะคะเนาะ เอาคนที่รับได้แล้วก็มาแต่งงานกับเขานะคะ ก็มีอีกข้อความหนึ่งนะคะที่เขียนมาเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นแล้วแต่ละคนนะคะ อย่าเหมารวมก็ไม่ได้นะคะ ผู้ชายเดนมาร์กดีๆก็มี ที่เห็นแก่ตัวก็เยอะ แต่มีที่เป็นปัญหามากที่สุดน่าจะวัฒนธรรมทัศนคติต่างกัน ซึ่งเป็นเรื่องปกติของคนที่เติบโตและเลี้ยงดูกันมาอย่างแตกต่าง ถ้ารักกันมาก พอคุยกันได้ ปรับตัวกันได้ ก็อยู่กันรอดค่ะ อันนี้ก็มีหลายคู่นะคะ แต่บางคู่มีปัญหาไม่คุยกัน ต่างคนต่างคิดในแบบของตัวเอง มันก็ไปกันไม่รอดค่ะ ส่วนตัวก่อนแต่งงานทะเลาะกับแฟนบ่อยมาก เพราะเรามีความต่างทางวัฒนธรรม ตั้งแต่หลังแต่งงานมีลูกด้วยกันสองคน ไม่เคยทะเลาะกันเลย เพราะเขาปรับตัวเพื่อเราและลูกทุกอย่าง สำหรับเราข้อดีของผู้ชายเดนมาร์กคือเลี้ยงลูกเก่งมาก ทำงานทุกอย่าง คือแม่มีหน้าที่ให้นม อันนี้ก็คือกรณีว่าพี่คนนี้เขามีลูกนะคะเนาะมีลูกด้วยกัน สามีเขาเลี้ยงดูเด็กเก่งมาก เลี้ยงดูลูกเก่งมาก อันนี้เรื่องจริง ป้าโมนาเคยได้ยินลุงฝรั่งของป้าโมนาคนนี้เหมือนกันนะคะ แกเคยมีแฟน <coughs> ลุงฝรั่งที่ป้าโมนาอยู่ณขณะนี้ แกเคยมีแฟนเป็นคนแดน แล้วคนแดนน่ะเขามีลูกติด แกเป็นผู้ชายโสดที่มีแฟนมีลูกติด แกไปทำงาน แกก็เอาลูกของผู้หญิงอะไปเลี้ยงในรถ ลุงของฝรั่งของป้าโมนาน่ะ เป็นพนักงานขับรถ10ล้อนะคะ แกสามารถเอาลูกของ ลูกติดแฟนแก เอาไปเลี้ยงบนรถด้วย แกเลี้ยงลูกเป็นน่ะ โรงเรียนเขาน่าจะสอนกันมาดีเนาะ ส่วนเรื่องงานบ้านทำอาหารแบ่งๆกันทำค่ะ เพราะก่อนแต่งงานเราทำกับข้าวไม่เป็นเลย สามีเลยไม่คาดหวังอะไรกับเรื่องเราเรื่องทำอาหารหรืองานบ้าน อันนี้เรื่องจริง ป้าโมนาก็ทำกับข้าวไม่เป็น ลุงฝรั่งทำอาหารทั้งหมด จนปัจจุบันเราอยู่ด้วยกันมา 4-5 ปีแล้ว ป้าโมนาก็ยังทำกับข้าวแดนไม่เป็นเลย ป้าโมนาเป็นได้แค่ลูกมือให้กับลุงนะคะ ลุงทำทั้งงานสวน งานบ้าน งานบ้านก็คืองานในครัว ส่วนงานทำความสะอาดป้าโมนาทำ ส่วนเรื่องซักผ้าเราก็แบ่งกันทำ อันนี้ก็คือข้อดีของชาวเดนมาร์กที่ป้าโมนารู้ แล้วก็ผู้หญิงคนนี้ได้รู้นะคะ ส่วนเรื่องแย่ๆมีไหม มีค่ะ อย่าว่าแต่ผู้ชายเลยนะคะ ผู้ชายไม่ดีมีมากมาย บางครั้งผู้หญิงไทยเราก็มีส่วนผิดเยอะนะ โดยเฉพาะเรื่องเงิน ในเมื่อผู้ชายฝืนไปไม่ไหว หรือเขาหมดความอดทน เขาก็ขอหย่าเอง ผู้หญิงเราก็ต้องหาผัวใหม่เพื่ออยู่ต่อค่ะ อันนี้ก็เรื่องจริงนะคะ บางทีอ่ะผู้ชายที่เขาพาเรามา เขาไม่ได้รู้ลึกซึ้งถึงว่าผู้หญิงบางคน ผู้หญิงไทยบางคนที่มาอยู่ต่างประเทศแล้วยังมีหน้าที่และความรับผิดชอบวงศาคณาญาติ อันนี้ป้าโมนาพูดรวมๆเลยนะคะว่าวงศาคณาญาติของเราบางคนก็เห็นว่าเรามีผัวฝรั่งก็จะโกยจะเก็บจะเอาจะให้เราส่งเสียตลอดและตลอดไป แล้วเราส่งเสีย1,000 2,000 บาท 5,000 บาท บางครั้งก็ไม่พอ ยิ่งพอเราส่ง 5,000 แต่ละเดือนแต่ละเดือน ยิ่งหนักหน้าไปใหญ่ ยิ่งขอเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น แล้วขอรายเดือนไม่พอ บางคนเจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอเราตลอดนะคะ อันนี้ก็มีหลายๆ ครอบครัวที่ยังต้องรับผิดชอบ แต่อันนี้เราก็ว่าดี คุณรับผิดชอบครอบครัวคุณ แต่คุณต้องไม่เบียดครอบครัวทางต่างประเทศด้วยนะคะ อันนี้แล้วก็อยากจะขอร้องครอบครัวทางไทยเหมือนกัน รู้ว่าลูกเต้าอยู่ต่างประเทศ บางคนอาจจะมีเงินที่แบบว่าเขาเรียกว่าส่งให้ทางบ้านเราดูแลบ้านเราได้ดี แต่บางคนที่ไม่ไหวจริงๆ สายฝอทุกคนก็เหมือนกัน เราก็อยากให้ทุกคนน่ะได้บอกครอบครัวตรงๆจริงๆ ว่าเราอยู่ต่างประเทศ มีอยู่มีกิน พอเหลือเก็บเหลือใช้ เหลือที่จะส่งได้แบบเต็มไม้เต็มมือให้ทางไทยไหม เราส่งไหวเท่าไหนก็เท่านั้น อย่าบางครั้งเรื่องทุกเรื่องก็ไม่จำเป็นต้องบอกผัวฝรั่งเสมอไปนะคะ บางทีผัวฝรั่งบางคนคือเขาไม่เลยคือต่างประเทศทางครอบครัวเรื่องปัญหาทางครอบครัวเขาจะไม่ค่อยเอามาเขาเรียกว่าอะไร ปัญหาครอบครัวเขาก็คืออยู่ใครอยู่มัน เขาก็คงคิดว่าปัญหาทางประเทศไทยเราก็คงจะอยู่ใครอยู่บางบ้าง แต่มันไม่ใช่เรื่องจริงเนาะทางปัญหาทางไทยบ้านเราก็ไม่ค่อยจะอยู่ใครอยู่มัน นี่แหละ อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่อาจจะเป็นปัญหาให้เราที่พูดคุยกันกับสามีแล้วไม่เข้าใจจึงเกิดการหย่าร้างกันมากขึ้น บางคนผัวอยู่บ้านแล้วผัวอยู่ในบ้านในครอบครัวเดียวกัน หรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ พอมีปันใจไปหาคนอื่น มันก็อาจจะเป็นเพราะเหตุผลเรื่องการเงิน ความไม่เข้าใจกัน วัฒนธรรม อากาศความเป็นอยู่ แล้วการบริการ การที่พูดทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ต้องดูที่กฎกติกาของต่างประเทศด้วย ว่าเราต้องอยู่ได้ในแบบไหน หนึ่ง ยังไงป้าโมนาก็ยังจะบอกว่า ถ้าเราจะอยู่ได้ เราก็ต้องเรียนรู้ภาษาเขาให้ได้ ตามกฎกติกาและกฎหมายของประเทศเขา เราถึงจะอยู่รอด เรื่องการปรับตัวกับผู้ชาย เราค่อยๆเป็นค่อยๆไป อะไรที่ยอมกันได้ เราก็ยอม อะไรที่เรายอมไม่ได้ เราก็จะไม่ยอม ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า ปัญหาทั่วไป